พี่น้องทราบไหมครับว่ารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราว่า มันมีอยู่3สิ่งด้วยกัน ที่ใครก็ตามทำหนึ่งในสามนี้สิ่งที่เป็นความผิด ที่เขาเคยกระทำมาในอดีตทั้งหมดเลย อัลลอฮ์จะลบล้างให้หมด ท่านลองนึกนะ ชีวิตเราเนี่ย เดินทางมาถึงวันนี้ แต่ละคนผ่านช่วงเวลามา ผ่านเหตุการณ์ ผ่านสิ่งที่เป็นบททดสอบอะไรต่างๆมากมายจนมาถึงวันนี้เนี่ย ซึ่งเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเวลาที่เหลืออยู่จากนี้ไปเนี่ย เราจะเหลือกันคนละกี่วัน แต่สิ่งที่เรารู้คือ วันนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้สิ่งที่เป็นความโปรดปราน ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาความโปรดปรานทั้งหลายที่พระองค์มีต่อบ่าวของพระองค์ คือ การเป็นมุสลิม ในความโปรดปรานทั้งหมด ความสุขในทุกมิติของชีวิต ที่มนุษย์คนหนึ่งพึงได้รับเนี่ย ท่านทราบไหมว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเป็นความโปรดปรานมากที่สุดคือการที่คนคนนั้น ได้รู้จักว่าใครคือพระเจ้าของเขา และผลของมันคืออะไร ผลของมันคือการที่พระองค์ ได้ให้โอกาสกับคนคนนั้น มีอยู่3ประการ หนึ่ง อัลอิสลามยะฮดัมมากอบละ หะดีษบอกว่าการเป็นมุสลิมเนี่ย มันจะไปทำลายหรือขจัด สิ่งที่เป็นความไม่ดีก่อนหน้านี้มาแล้ว เราจะทำอะไรมาก่อนหน้านี้ก็ตามพอเราเป็นมุสลิม ทุกอย่างเป็นศูนย์มาชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์ นี่คือความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ เพราะเราไม่รู้ว่าจากนี้ไปเนี่ยออกจากห้องประชุมห้องสัมมนาไปแต่ละคนจะมีชีวิตอยู่เหลือกี่วัน เราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า สิ่งที่อัลลอฮ์กำหนดพระเจ้ากำหนดชีวิตเราไว้อย่างไร แต่วันนี้เรามั่นใจว่าเราเป็นผู้ที่รู้จัก เจ้าของชีวิตของเราแล้วคือ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราเข้าใจในเรื่องนี้ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตที่เหลืออยู่คือชีวิตที่มีความหวังชีวิตที่มีความสุขชีวิตที่เราโหยหา การนำชีวิตเราเข้าสู่เส้นทางของพระผู้เป็นเจ้า แน่นอนครับ อิสลามเป็นศาสนาที่ให้เราต้องศึกษา อิสลามไม่ใช่เป็นศาสนาที่ให้เราเชื่อโดยปราศจากการศึกษาพินิจพิเคราะห์พิจารณา อิสลามจึงวางกฎเอาไว้ ว่าในความเป็นมุสลิมเนี่ย สิ่งที่เขา จะต้องตระหนัก หนึ่ง ภาคปฏิบัติ ที่เราเรียกติดปากว่าเป็นรุกลอิสลาม สองด้านหลักความเชื่อ ที่เราเรียกว่ามันอยู่ในหมวดอีมานหรือศรัทธา แต่ทั้งสองอย่างนี้ จะไปถูกรวมไว้ในสิ่งที่เรียกว่าอิห์ซาน อิห์ซานแปลว่าอะไรอันนี้เป็นศัพท์ภาษาอาหรับ เราแปลเป็นภาษาไทยว่าคุณธรรมเนาะ แต่ท่านทราบไหมว่าคำว่าอิห์ซาน ในการนำไปปฏิบัติจริงแปลว่าการตระหนักรู้ ถึงการรอบรู้ของพระผู้เป็นเจ้าที่มีต่อชีวิตเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่บ่าวของพระองค์ตระหนักรู้ว่าชีวิตของเขาอยู่ในสายตาของพระองค์ตลอดเวลา นั่นคืออิห์ซาน จะคิดอะไร จะทำอะไร จะพูดอะไร ล้วนแล้วแต่อยู่ใน สติที่เราบอกตัวเองว่าพระองค์เห็นเรา แล้วถ้าเราทำอิบาดะห์หรือดำเนินชีวิต อยู่บนพื้นฐานของการตระหนักรู้ว่า เราอยู่ในความรอบรู้ของพระองค์ เราจะระมัดระวังไหม ระมัดระวังมากเลยเนาะ เราจะระมัดระวังเราจะกลัว เราจะไม่พูดก่อนคิดไม่ทำก่อนคิดเราจะเป็นคนที่ตระหนักต่อสิ่งที่จะออกจากตัวเราไปผลกระทบที่เกิดขึ้นกับบุคคลอื่นไม่ว่าจะน้อยหรือมากเราจะระวังเรื่องนี้เลยเพราะเรารู้ว่า ทุกอย่างที่ออกไป มันจะถูกไต่สวนณอัลลอฮฺตะอาลาในสิ่งที่เราทำนี่คือคุณธรรมขั้นสูงสุด สิ่งที่จะเป็นตัวหล่อหลอมหลักความเชื่อและหลักการปฏิบัติ ให้เราอยู่บนกรอบของศาสนาได้ต้องมีสำนึกในการรับรู้และตระหนักว่าพระองค์ทรงรอบรู้ในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นที่ลับหรือที่แจ้ง ไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรืออยู่ในหมู่สังคม และขอให้ศาสนานี้ อยู่กับท่านไปจนถึงวันที่ท่านไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และขอให้จุดเริ่มต้นนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ท่าน ได้รับสิ่งที่เป็นการแก้ไข และทางออกของชีวิตจากนี้ไป ท่านทราบไหม อัลลอฮ์ไม่ได้ประกันนะว่าคนที่เป็นมุสลิม จะไม่ถูกทดสอบ อัลลอฮ์ไม่ได้ประกัน แต่อัลลอฮ์ประกันว่า ใคร ที่เป็นมุสลิมและยำเกรงต่ออัลลอฮ์ พระองค์จะประกันว่าพระองค์จะหาทางออกให้กับเขา เมื่อเขาประสบปัญหา ปัญหาเป็นฟิตเราะห์ เป็นวิถีที่อัลลอฮ์ให้กับมนุษย์ทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้ปฏิเสธหรือไม่ว่าจะเป็นมุสลิม ปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน แต่สำหรับผู้ศรัทธามัยยะตะกิลละยะญะอัลละฮูมาครอญา ใครยำเกรงต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์จะหาทางออกให้กับเขา แปลว่าวันนี้เนี่ย ที่ผ่านมาเราอาจจะใช้สรรพกำลังของเราทั้งหมดเพื่อให้หาทางออกจากปัญหาและเราก็ไม่หลุดออกจากมันได้สักทีหนึ่ง จงเชื่อในอัลลอฮ์ จงเชื่อในพระองค์อย่างแท้จริงเพราะพระองค์สัญญา ว่าพระองค์จะหาทางออกให้กับปัญหาในชีวิตของเรา ไม่ว่าปัญหานั้นจะมาในมิติไหนก็ตาม นั้นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่าน ที่ท่านได้ เข้าสู่ศาสนา ที่มาจากพระผู้เป็นเจ้า และเป็นศาสนาแห่งมนุษยชาติเป็นศาสนาเดียวที่อัลลอฮ์ซึ่งเป็นพระเจ้าแห่งชีวิตของเรา รับรองไว้อินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลาม พระเจ้าของเราได้ยืนยันว่าอิสลาม เป็นศาสนาณพระองค์ อิสลามเป็นศาสนาที่ละเอียดอ่อน เป็นศาสนาที่ครอบคลุม ทุกมิติ ในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ผมทราบว่าเราคุยกันมาด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองเราคุยกันมาน่าจะครบกระบวนการแล้วเรามาจบที่ครอบครัวซึ่งครอบครัวเป็นสถาบันหลักของสังคมท่านทราบไหม ในสังคมเรามีหลายสถาบันหนึ่งในนั้นคือครอบครัว เพราะถ้าครอบครัวมีคุณภาพ สังคมนั้นๆจะมีคุณภาพ เพราะสมาชิกของสังคมเป็นคนที่มีคุณภาพ ทีนี้ เราจะสร้างสังคมครอบครัวให้มีสุขอย่างไร ท่านทราบไหมว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ได้ พูดเชิงคำสั่ง กู อัมฟุซะกุม วะอะฮลีกุม นารอ สู่เจ้าทั้งหลาย จงปกป้องตัวเจ้า และครอบครัวของเจ้า ให้ รอดพ้นจาก ไฟนรก สังเกตไหม อัลลอฮ์ไม่ได้สั่งว่าปกป้องตัวเจ้า และครอบครัวของเจ้า ให้รอดพ้นจากความยากจนจากความแร้นแค้นจากความนั่นความนี่ไม่เลย แต่ทำยังไงให้รอดพ้นจากนรก เพราะชีวิตในดุนยาเนี่ย อิสลามไม่ใช่ไม่ให้ความสำคัญ ให้ความสำคัญเพราะเรามาเป็นคนสองโลก เราคงจะได้เรียนหลักศรัทธากันมาแล้วนะว่า สำหรับความเชื่อของมุสลิม มุสลิม เป็นคนที่มีโลกสองโลก โลกที่หนึ่งคือโลกที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่นี้ เราเรียกโลกนี้ว่าดุนยา โลกที่สอง คือโลกหลังความตาย เราเรียกโลกนั้นว่าโลกอาคิเราะห์ สองโลกเนี้ย โลกไหนยาวนานกว่ากัน โลกอาคิเราะห์ โลกอาคิเราะห์ยาวนานกว่า มันแปลว่า ถ้าวันนั้นเราสุข เราจะมีความสุขอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถ้าวันนั้นเราทุกข์ มันจะเป็นความทุกข์ที่เจ็บปวดที่สุดเท่าที่ชีวิตในดุนยาไม่เคยสัมผัส นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก เป็นความเจ็บปวดที่ในโลกดุนยาไม่เคยสัมผัส เพราะ แม้กระทั่งในมิติของความสุขนบีบอกว่าท่านจะได้พบความสุขในสิ่งที่ตาของท่านไม่เคยเห็น หูของท่านไม่เคยได้ยินและจินตนาการของท่านไปไม่ถึง ในโลกดุนยานี้ที่ว่ามีความสุขที่สุด ไม่สามารถเปรียบกับความสุขในโลกอาคิเราะห์ได้ และ ถ้าเป็นความทุกข์ มันจะไม่สามารถเปรียบเทียบกับความทุกข์ในโลกอาคิเราะห์ได้เลย มีคนอยู่สองคนก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องนี้นิดหนึ่ง หะดีษยกตัวอย่างเอาไว้สำหรับคนแรก เขาได้รับความสุข อะไรที่เป็นความสุขในดุนยาเนี่ยคนคนนี้ได้รับหมดเลย แต่เขาเป็นผู้ปฏิเสธต่อพระผู้เป็นเจ้า พอถึงในวันอาคิเราะห์ที่อัลลอฮ์จะตอบแทน เขาได้เอาคนเนี้ย ไปสัมผัส กับความเจ็บปวดในนรกเพียงครู่เดียว แล้วก็ถามว่า ในความสุขที่ท่านได้รับมาทั้งชีวิต และความทุกข์ที่ท่านได้รับเพียงเสี้ยวเดียวตอนนี้เนี่ยเทียบกันแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ท่านรู้ไหมว่าเขาตอบยังไง เขาบอกว่าความเจ็บปวดที่ฉันได้รับมันทำให้ฉันลืมความสุขทั้งหมดในชีวิตที่ฉันเคยมีมา ความเจ็บปวดที่ฉันได้รับมันทำให้ฉันลืมความสุขทั้งหมดในชีวิตที่ฉันเคยมีมา ส่วนคนอีกคนหนึ่ง เขาได้รับบททดสอบอย่างหนักในดุนยา แต่เขายึดมั่นยืนหยัด อยู่กับหลักการของพระผู้เป็นเจ้าเขาอดทน จนกระทั่งถึงวันที่เขาไปพบพระองค์ อัลลอฮ์ให้เขาสัมผัสความสุขเพียงเล็กน้อย แล้วหลังจากนั้นก็ ถามเขาว่า เป็นอย่างไรบ้าง ระหว่างความทุกข์ทั้งชีวิตที่ท่านได้รับ กับความสุขเพียงเสี้ยวหนึ่งที่อัลลอฮ์ ให้ท่านได้สัมผัส รู้ไหมเขาตอบว่ายังไง เขาบอกว่า ความสุขที่ฉันได้สัมผัสแม้เพียงเล็กน้อยเนี่ย มันทำให้ฉันลืมความทุกข์ทั้งหมดความยากทั้งลำบากทั้งหมดในชีวิตที่ผ่านมาเลย ความสุขที่ฉันได้สัมผัสแม้เพียงเล็กน้อยเนี่ย มันทำให้ฉันลืมความทุกข์ทั้งหมดความยากทั้งลำบากทั้งหมดในชีวิตที่ผ่านมาเลย แล้ว ถ้าวันนั้นเป็นวันที่เราจะได้รับความสุขอันนิรันดร์ ความสุขในสวงสวรรค์เนี่ยเป็นความสุขที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะ ในดุนยาเนี่ยเวลาท่านกินอาหาร ที่สุดของการกินคืออิ่มเนาะ พออิ่มแล้วเนี่ยไม่อร่อยแล้ว ให้มันอร่อยแค่ไหนมันก็ทานไม่ลงแล้วเพราะมันอิ่มแล้ว แต่ท่านทราบไหมว่า ในโลกหน้า มันไม่มีความสุขที่เป็นจุดจบของมัน มันจะยิ่งทวีคูณทวีคูณทวีคูณไปจนกระทั่งเราจินตนาการไปไม่ถึง นี่คือการตอบแทนและรางวัลที่พระเจ้าได้ให้กับบ่าวของพระองค์ที่อดทนอยู่บนศาสนาของพระองค์